สวัสดีครับ ผมเจ อิทธิเชษฐ์ชัยประกรณ์วงศ์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมีแนวทางการแก้ปัญหาที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะออกไปทำงานพื้นฐานหรือการ เอส ซี พี ต่าง ๆ นะครับ แล้วก็มีอีเมลนะครับที่สนใจในเรื่องของธุรกิจเข้ามานะครับ แล้วเราเองอาจจะตอบกลับล่าช้า ผมมีวิธีแก้นะครับที่จะทำให้การตอบกลับเนี่ยรวดเร็วแล้วเป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ กับผู้มุ่งหวังได้นะครับ นั่นก็คือวิธีการทำเมลตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาในส่วนนี้ได้นะครับ เรามาดูกันครับว่าวิธีการทำเมลตอบกลับอัตโนมัติเนี่ยทำอย่างไรได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูก่อนว่าเมลนะครับที่เราจะใช้ระบบตอบกลับอัตโนมัติ ซึ่งเป็นที่นิยมนะครับ ผมจะพูดถึง สาม ตัวแล้วกันคือ Hotmail Gmail และ Yahoo Mail นะครับ แล้วก็ไปดูเวิร์กช็อปกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ทราบว่าทำอย่างไร โอเคครับ ครับสำหรับอันแรกนะครับในเรื่องของ Hotmail นะครับ ก็เข้ามาหลังจากล็อกอินแล้วนะครับ ให้เข้าไปเลือกที่ในส่วนของตัวเลือกนะครับ แล้วก็เลือกตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ จะมาดูในส่วนนี้นะครับ ให้เข้ามาดูที่กำลังส่งข้อความตอบกลับขณะลาหยุดแบบอัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้เราใช้ฟีเจอร์ในลักษณะของการเราอาจจะลาหยุดหรือว่าไม่อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไป หลังจากคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ค่า default นี่ก็คือไม่ต้องส่งข้อความตอบกลับใด ๆ ขณะลาหยุดนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้มีการตั้งค่าในส่วนตรงนี้ไว้แล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้ติ๊ก enable เท่านั้นก็คือให้ติ๊กที่ส่งข้อความตอบกลับขณะลาหยุดไปยังผู้ที่ส่งอีเมลถึงฉันนะครับ แล้วก็ข้อความนะครับให้ใส่นะครับข้อข้อมูลดังข้างล่างนะครับ ก็มีสวัสดีครับนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ แล้วก็ให้ตอบกลับไปเหมือนกับเราได้พูดคุยกับเขาเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาเองต้องการทราบข้อมูลทันทีเนี่ยเราก็ใส่ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่อาจจะใช้เป็นตัวย่อนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวนี้อีกทีหนึ่งแล้วก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะครับ ในกรณีเขาอยากจะคุยเลยนะครับ แล้วก็ช่วงเวลาที่ติดต่อได้นะครับ ชื่อเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในตัว bit dot ly นะครับ เป็นตัวย่อนะครับ ซึ่งให้เราเข้ามาที่เว็บ bit dot ly นะครับ แล้วให้เราพิมพ์อย่างผมเองเนี่ยจะใช้เว็บไซต์นะครับ ส่วนตัวของผมคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ยี่สิบสี่ agel ดอท คอม นะครับ ก็ให้ผมผมก็จะคลิกที่ shorten นะครับ หลังจากที่เรา create ตรงนี้ไปนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์เนี่ยก็จะ create ลิงก์ให้เรานะครับ เราสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับ นะครับก็คลิก to copy นะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้ทันทีนะครับ ซึ่งผมเองก็ได้ใส่ไปแล้วนะครับ โอเค ดังนั้นผมอาจจะใช้อันเก่าที่ผมได้ลงมา เพราะว่า ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถในส่วนที่เขาสนใจเนี่ยเขาจะได้คลิกเข้าไปดูนะครับ จากนั้นให้คลิกที่บันทึกนะครับ อ่า หลังจากที่เราคลิกตรงนี้ปุ๊บ ต่อไปเนี่ยไม่ว่าจะมีเมลอะไรมานะครับ เราก็จะตอบกลับข้อความดังกล่าวอัตโนมัตินะครับ โอเค หลังจากที่เราดูในส่วนของ Hotmail แล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของการทำการตอบกลับอัตโนมัติของ Gmail นะครับ ซึ่งการทำก็คล้ายกันครับ คอนเซปต์เดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็ให้เข้ามาคลิกที่ Setting นะครับ จากนั้นเนี่ยหลังจากที่เข้ามาที่ Setting แล้วนะครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอในส่วนของหัวข้อ Vacation Responder นะครับ ให้เรา Vacation Response นี่มันจะเป็น off ก่อนนะ ให้เราคลิกที่ on นะครับ on แล้วก็ให้เรากำหนดวันที่จะหยุดนะครับ ในการที่จะเป็น vacation นะครับ ตรงนี้นะให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็ เลื่อนไปสัก หนึ่ง ปีแล้วกันนะครับอ่าหนึ่งปีแล้วก็คลิกวันไหนก็ได้นะครับ ก็จะเป็น end นะครับ จากนั้นเนี่ย ให้ใส่ข้อมูลลงไปนะครับ ซึ่งผมได้เตรียมข้อมูลไว้นะครับ ในส่วนของ Message เนี่ยก็ใช้ชุด Message คล้ายๆของ Hotmail นะครับ แต่ผมได้เตรียมไว้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ใน Message นะครับ ตรงนี้นะครับโอเค ตรงนี้มีผลก็คือถ้ากรณีที่เราอยากให้ส่งเฉพาะคนที่อยู่ใน My Contact เราเท่านั้นให้ติ๊ก แต่ว่าในกรณีนี้ Prospect อาจจะไม่ได้อยู่ใน My Contact ดังนั้นตรงนี้จะไม่ต้องติ๊กนะครับ แล้วก็ในส่วนของ subject นะครับมันก็มีหัวข้อ subject เพราะว่า อ่าให้ใส่เข้าไปเป็นอะไรที่เยี่ยมมากตอบกลับที่คุณส่งข้อมูลมานะครับ อาจจะทำให้เขาสงสัยว่ามันคืออะไรนะครับ โอเค หลังจากนั้นเรียบร้อยก็กด save change อ่า เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในส่วนของ Gmail นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตัวต่อมาก็คือในส่วนของ Yahoo นะครับทำคล้ายๆกันนะครับ คอนเซปต์เดียวกัน มาที่ที่ Option แล้วก็คลิกที่ More Option นะครับ หลังจากที่มาในหน้าของ Option แล้วนะครับ ให้คลิกที่ Vacation นะครับ Vacation Response นะครับ ให้ติ๊กที่ Enable Auto Response นะครับ แล้วก็ วันที่เริ่มนะครับ แล้วก็วันสุดท้ายนะครับ เราก็ให้คลิกที่ปีเลยแล้วกันก็เป็น สองพันสิบสาม นะครับ ไปอีก สาม ปีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ generic response นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ copy นะครับข้อมูลนะครับ ตรงนี้ลงไปนะครับ ซึ่งผมทำเป็น pattern ไว้แล้วนะครับ อาจจะอ้างอิงจากที่ผมทำไปก็ได้นะครับ เปลี่ยนข้อมูลเป็นข้อมูลของเรานะครับ ก็ paste ลงไป นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็อาจจะ send sample เพื่อเราจะได้ทราบว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ให้คลิกที่ save change อ่า the start date prior to ให้เลือกวันนะครับ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนะครับ ในส่วนนี้อ่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหานะครับในการที่ตอบเมลกลับอย่างรวดเร็วนะครับ เพื่อสร้างความประทับใจ first impression เลยนะครับ หรือวิธีการทำเมลตอบกลับแบบอัตโนมัตินะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าระบบตรงนี้เนี่ยช่วยทุกท่านเนี่ยทำงานง่ายขึ้นนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับตั้งใจลงมือทำนะครับ พบกันที่ความสำเร็จครับ My name is Irishet and I am Agel สวัสดีครับ